เคยรู้สึกเหมือนโดนมนต์สะกด ตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์เหลือร้าย แต่สุดท้ายก็ต้องอกหัก เพราะเขาหรือเธอคนนั้นเจ้าชู้ หลายคนมองว่าคนเจ้าชู้คือผู้ชนะในเกมแห่งความรัก พวกเขาดูเหมือนจะมีตัวเลือกมากมาย อิสระเสรี ไร้พันธะ แต่ถ้าผมบอกคุณว่าเบื้องหลังรอยยิ้มและคารมคมคาย ซ่อนความหวาดกลัวเอาไว้ล่ะ คนเจ้าชู้ก็เปรียบเหมือนผีเสื้อ ที่โบยบินไปตามดงดอกไม้ ดูสวยงามอิสระ แต่ไม่เคยหยุดพักที่ดอกไม้ดอกใด นานแบบจริงจัง เพราะอะไรน่าหรอ เพราะพวกเขากลัว กลัวที่จะถูกผูกมัด กลัวความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง กลัวการสูญเสียอิสระ และเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขากลัวตัวเอง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่โลกภายในใจของคนเจ้าชู้ เปิดเผยความลับห้าข้อที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากแห่งเสน่ห์ ความลับที่แม้แต่ตัวพวกเขาเองก็อาจไม่รู้ตัว และวิธีรับมืออย่างอยู่หมัด นี่ไม่ใช่การตัดสิน แต่เป็นการทำความเข้าใจ เพื่อที่คุณจะได้มองทะลุเปลือกนอก เพื่อเห็นถึงแก่นแท้ และเหนือกว่าในเกมแห่งความรัก คุณจะได้รู้ความจริง ที่จะเปลี่ยนมุมมองความรักของคุณไปตลอดกาล และทำให้คุณเข้าใจคนเจ้าชู้มากขึ้น รู้เท่าทันกลเกมของพวกเขา และที่สำคัญที่สุด รู้จักรักและปกป้องหัวใจตัวเอง ความลับข้อแรกของคนเจ้าชู้ก็คือ ความกลัวการผูกมัด ลองนึกภาพนกน้อยในกรงทอง ถึงแม้จะมีอาหารอย่างดี มีที่อยู่ที่ปลอดภัย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันสูญเสียอิสรภาพ คนเจ้าชู้บางคนก็รู้สึกแบบนั้น พวกเขามองความสัมพันธ์ระยะยาว เหมือนกรงขัง ที่จำต้องเสียสละอิสระและเสียสละเวลาส่วนตัว และต้องรับผิดชอบต่ออีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขายังไม่พร้อม พวกเขาอาจเคยผ่านประสบการณ์ความรักที่เจ็บปวด ถูกทอดทิ้งหรือถูกหักหลังจนสร้างกำแพงในใจ และไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครเข้ามาอีก หรือบางคนอาจเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่มีความอบอุ่น เห็นพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยครั้ง จึงทำให้พวกเขามีทัศนคติต่อความสัมพันธ์ในแง่ลบ และเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าการผูกมัดกับใคร ความกลัวนี้ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องการความรัก แต่เป็นเพราะพวกเขายังไม่พร้อม หรือไม่รู้วิธีที่จะรักใครอย่างแท้จริง เหมือนกับเด็กน้อยที่หัดเดิน หากเคยล้มลงอย่างเจ็บปวด ก็อาจทำให้พวกเขากลัวที่จะก้าวเดินอีกครั้ง คนเจ้าชู้ก็ต้องการคนที่เข้าใจ คนที่อดทนและคนที่สามารถพาพวกเขา ก้าวข้ามความกลัวนี้ไปได้ ความลับข้อที่สองคือ ความกลัวความใกล้ชิด คนเจ้าชู้บางคนอาจดูเหมือนเข้ากับคนอื่นได้ง่าย friendly คุยสนุก แต่ลึกๆแล้วพวกเขากลัวการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง กลัวการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริง เพราะยิ่งใกล้ชิดมากเท่าไหร่ ยิ่งมีความเสี่ยงที่จะถูกทำร้ายมากเท่านั้น เปรียบเหมือนเม่นสองตัวที่ต้องการความอบอุ่น แต่เมื่อเข้าใกล้กันมากเกินไป ก็จะถูกหนามของกันและกันทิ่มแทง คนเจ้าชู้บางคนจึงเลือกที่จะรักษาระยะห่าง เพื่อป้องกันตัวเองจากความเจ็บปวด พวกเขาอาจเคยถูกคนที่รักหักหลัง หรือถูกปฏิเสธอย่างรุนแรง จนทำให้ปิดกั้นตัวเอง และไม่กล้าที่จะเชื่อใจใครอีก ความกลัวนี้ทำให้พวกเขาสร้างกำแพงขึ้นมาล้อมรอบตัวเอง และยอมให้คนอื่นเข้ามาได้แค่เพียงภายนอก แต่ไม่เคยยอมให้ใครเข้าถึงหัวใจที่แท้จริง ความลับข้อที่สามที่ซ่อนอยู่ในใจคนเจ้าชู้คือ ความต้องการการยอมรับ ลึกๆแล้วคนเจ้าชู้หลายคน มีความรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองซ่อนอยู่ พวกเขาต้องการการยืนยันจากคนรอบข้าง ต้องการคำชม ต้องการความสนใจ เพื่อเติมเต็มความรู้สึกที่ว่างเปล่าภายใน เปรียบเหมือนนักแสดง ที่ต้องการเสียงปรบมือจากผู้ชม ยิ่งได้รับเสียงปรบมือมากเท่าไหร่ ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากเท่านั้น คนเจ้าชู้บางคนก็แสวงหาการยอมรับจากคนอื่นในลักษณะเดียวกัน พวกเขาอาจจะไม่ได้รับความรัก ความเอาใจใส่ หรือคำชมเชยอย่างเพียงพอในวัยเด็ก ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอไม่มีคุณค่า การได้รับความสนใจจากเพศตรงข้าม จึงกลายเป็นเหมือนยาเสพติดที่ช่วยบรรเทาความเจ็บปวด และเติมเต็มความรู้สึกว่างเปล่าในใจชั่วคราว แต่เมื่อฤทธิ์ยาหมดลง พวกเขาก็จะกลับไปรู้สึกแย่เหมือนเดิม และต้องวนเวียนหาโดสใหม่ๆอยู่เรื่อยไป ความต้องการการยอมรับนี้ เป็นเหมือนกับหลุมดำที่ไม่มีวันเต็ม ยิ่งพยายามเติมเต็มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากเท่านั้น เพราะแท้ที่จริงแล้ว คุณค่าที่แท้จริงไม่ได้มาจากการยอมรับของคนอื่น แต่มาจากภายในใจของเราเอง ความลับข้อที่สี่คือ ความกลัวความเบื่อหน่าย คนเจ้าชู้บางคน เปรียบเหมือนนักผจญภัยที่รักการแสวงหา พวกเขาไม่ชอบความจำเจความซ้ำซาก ต้องการความตื่นเต้นเร้าใจอยู่ตลอดเวลา ความสัมพันธ์ที่มั่นคง อาจถูกมองว่าน่าเบื่อไร้สีสัน เหมือนกับการอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆ พวกเขาจึงเลือกที่จะกระโดดจากความสัมพันธ์หนึ่ง ไปสู่อีกความสัมพันธ์หนึ่ง เพื่อแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ ความตื่นเต้นใหม่ๆ เหมือนกับการเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆ โดยไม่เคยหยุดพักที่ใดนานๆ แต่การเดินทางที่ไม่มีจุดหมาย สุดท้ายก็จะนำไปสู่ความเหนื่อยล้า และความว่างเปล่า เพราะแท้ที่จริงแล้วความสุขที่ยั่งยืน ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลง แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับปัจจุบัน และความลับสุดท้าย ความลับข้อที่ห้าที่คนเจ้าชู้มักซ่อนไว้คือ ความกลัวความว่างเปล่า เบื้องลึกของคนเจ้าชู้บางคน เต็มไปด้วยความรู้สึกโดดเดี่ยว อ้างว้างและว่างเปล่า พวกเขาอาจเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ขาดความรักความอบอุ่น หรือขาดการยอมรับ ความสัมพันธ์แบบฉาบฉวย จึงกลายเป็นเหมือนพลาสเตอร์ยา ที่ใช้ปิดบังบาดแผลในใจชั่วคราว พวกเขาใช้ความรักความสัมพันธ์ เพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าในจิตใจ แต่ยิ่งพยายามเติมเต็มมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่างเปล่ามากขึ้นเท่านั้น เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การเติมเต็มสิ่งที่ขาด แต่คือการแบ่งปันสิ่งที่มี คนเจ้าชู้บางคน เหมือนเรือที่ลอยเคว้งคว้างกลางทะเล ไร้ทิศทางไร้จุดหมาย พวกเขาแสวงหาท่าเรือเพื่อพักพิงแต่ไม่เคยพบ และเมื่อเราเข้าใจความกลัวทั้งห้าข้อนี้แล้ว เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมความรักอีกต่อไป แต่เราจะพลิกเกมกลับมาเป็นฝ่ายถือไพ่เหนือกว่า คนเจ้าชู้มักใช้เสน่ห์เป็นอาวุธ ใช้คำหวานเป็นกับดัก และใช้ความไม่ชัดเจนเป็นเครื่องมือในการควบคุม แต่เราสามารถรับมือได้ ด้วยสติปัญญาและความเข้าใจ วิธีรับมือคนเจ้าชู้แบบถือไพ่เหนือกว่า หนึ่ง ให้เรารู้เท่าทัน เข้าใจกลไกความคิดและความกลัวของพวกเขา อย่าหลงคารมคมคายหรือคำสัญญาหวานหวานจนเกินไป สอง ให้เราตั้งคำถาม อย่ากลัวที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ความรู้สึกและความตั้งใจของพวกเขา คนเจ้าชู้มักไม่ชอบความชัดเจน การตั้งคำถามจะทำให้พวกเขารู้สึกอึดอัด สาม ให้เราสร้างขอบเขต กำหนดขอบเขตความสัมพันธ์ให้ชัดเจน อย่าปล่อยให้พวกเขาเข้ามาควบคุมชีวิต หรือความรู้สึกของคุณ สี่ ให้เรารักตัวเอง จงเห็นคุณค่าในตัวเอง อย่ายอมลดคุณค่าตัวเองเพื่อใคร จงจำไว้ว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี ถ้าเขาให้ความชัดเจนและความจริงใจไม่ได้ ก็อย่าไปเสียเวลาให้กับคนแบบนั้น สุดท้ายให้เราเดินออกมา หากรู้สึกว่าถูกหลอกใช้หรือไม่เคารพ จงกล้าที่จะเดินออกมา อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณ การเหนือกว่าไม่ได้หมายความว่าต้องเอาชนะ แต่หมายถึงการเข้าใจและปกป้องตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเกมความรักที่ไม่จริงใจ จงจำไว้ว่าความรักที่แท้จริง สร้างขึ้นจากความซื่อสัตย์ ความจริงใจและความเคารพ ไม่ใช่จากเกมหรือการควบคุม ผมขอสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายๆอีกครั้งว่า คนเจ้าชู้มักกลัวการผูกมัด กลัวความใกล้ชิด และต้องการการยอมรับ กลัวความเบื่อหน่ายและกลัวความว่างเปล่า เราสามารถรู้ทันและรับมือคนเจ้าชู้ได้ ด้วยการเข้าใจความกลัวของพวกเขา จงตั้งคำถามและสร้างขอบเขต ให้รักตัวเองก่อนเสมอและกล้าเดินออกมา แล้วคุณล่ะเคยมีประสบการณ์กับคนเจ้าชู้หรือไม่ คุณมีวิธีรับมือกับพวกเขาอย่างไร มาแชร์กันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย สุดท้ายผมขอให้คุณผู้ฟัง ได้เจอความรักที่ดีความสัมพันธ์ที่จริงใจ และที่สำคัญที่สุด ขอให้คุณมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเอง